กัมมุนาวัตตีโลโก แปลว่าสัตว์โลกทั้งหลายย่อมเป็นไปตามกรรม อันสัตว์โลกโศกสุขทุกข์กระหน่ำ เป็นเพราะกรรมบ่งชี้ใช่ผีสาง วิญญาณเป็นเช่นพืชไม่จืดจาง ตัณหายางเหนียวรัดคอยมัดพัน ดีและชั่วสูงต่ำเพราะกรรมสร้าง จึงแตกต่างเที่ยงแท้ไม่แปรผัน โง่ฉลาดปราดพาลก็ปานกัน กรรมเท่านั้นชี้เช่นให้เป็นไป สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการ กฏแห่งกรรมผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ เดี๋ยววันนี้ จะเล่าเรื่องที่คุณชาญบ้านอยู่นครสวรรค์ครับ เล่าให้ผมฟัง ว่าคุณชาญเนี่ย แกอ่านหนังสือไม่ได้ อ่านไม่ออก แต่ว่าตอนนี้พอเขียนได้อ่านออกก็เลยมีโอกาสได้เล่าเรื่องไอ้ความทุกข์ความอดอยาก ในสมัยก่อนมาให้ อาจารย์ยอดออกอากาศคุณชาญบอกว่าตั้งแต่จำความได้ แกกับแม่เนี่ยไม่เคยมีความสุขเลย เมื่อสมัยก่อนโน้นการหากินลำบากมากบางครั้ง คุณชาญกับแม่ต้องกินกลอยแล้วก็ผักต่างข้าวเพราะว่าข้าวไม่มี อยู่ห่างไกลความเจริญมาก คุณชาญเองร่างกายไม่แข็งแรงแล้วก็พิการที่แขนซ้าย คือแขนสองข้างเนี่ย เล็กใหญ่ไม่เท่ากัน แต่ก็พอหยิบจับอะไรได้ ถึงร่างกายจะพิการแต่ก็ไม่เคยย่อท้อต่อการงานเลยแม้แต่น้อย ทีนี้คนพิการเนี่ยหางานรับจ้างก็ลำบากไม่มีใครเขาอยากจะจ้าง ตอนนั้นวันหนึ่งค่าแรงเพียง7 บาทเท่านั้น สองคนกับแม่รวมแล้วได้14 บาทต่อวัน แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวคุณชาญเนี่ยคนจ้างเขาก็ไม่ค่อยรับตอนนั้นอายุเพิ่งจะ10 ขวบเขากลัวว่าจะทำงานไม่ไหวเพราะว่าพิการแขนลีบ แต่แกก็พยายามทำอย่างสุดความสามารถ สมัยนั้นกับสมัยนี้แตกต่างกันมากเลยสมัยนั้นทำกันวันสองวันก็หยุดกันไปหลายวัน หยุดจากงานรับจ้างแล้ว แกกับแม่ก็ไปหาหน่อไม้ที่ในป่าเพื่อจะได้เอาไปแลกข้าวที่บ้านบ่อถ้ำนะ เอามาต้มแล้วก็ใช้ใบตองแดงๆห่อเป็นห่อๆเนี่ยไปเช้ากลับเย็น หน่อไม้หนึ่งหาบนี่ได้ข้าวก็ประมาณไม่เกิน20กระป๋องนม ก็ยังจำมาได้จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ พ่อไปมีเมียใหม่ โดยไม่ได้เหลียวแลดูแม่กับคุณชาญเลย เวลากินข้าวแม่ก็ร้องไห้ทุกครั้ง คุณชาญเห็นแม่ร้องไห้ทีไรก็ร้องตามแม่ไปทุกครั้งเพราะสงสารแม่แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไง และแม่ก็จะเอาผ้าเช็ดหน้า มาเช็ดน้ำตาให้ ตอนนั้นนะสร้างความอึดอัด อัดอั้นตันใจให้กับ ตัวคุณชาญจริงๆแม่ก็ได้แต่ปลอบใจ ว่าอย่าร้องไห้เลยอย่าร้องไห้เลยแต่ตัวแม่น้ำตาไหลพรากพรากอยู่ตลอด หน้าแม่มีแต่น้ำตา คุณชาญเคยคิดเหมือนกันว่าจะทำยังไงถึงจะให้แม่มีความสุขได้ ต่อมาอีกไม่นานแม่ก็ล้มป่วยเป็นไข้ป่า งานก็ไม่มีทำข้าวก็จะหมดแล้ว คุณชาญก็เดินทางเข้าไปที่บ้านสวนหลวงเพื่อจะไปรับจ้างเขาตักน้ำเพราะว่าที่นั่นเขามีการ รับจ้างตักน้ำกัน พอไปถึงก็เห็นมีแต่ผู้หญิงทั้งนั้น มีผู้ชายก็ตัวคุณชาญคนเดียว วันแรกนี่ตักได้10 หาบคิดเป็นเงินเขาให้5 บาท พอเสร็จแล้ว ก็ ตักเสร็จแล้วก็ไม่เอาเงินขอเขาเปลี่ยนเป็นข้าวเขาก็ให้มา3 กระป๋องนม วันรุ่งขึ้นก็ไปอีกวันนั้นตักได้20 หาบ คราวนี้ไม่เอาข้าวขอเปลี่ยนเป็นยาแก้ไอเพื่อจะเอายาไปให้แม่กิน ไปรับจ้างตักน้ำอยู่2 วัน ปรากฏว่าบ่าบวมปูดขึ้นมาจนเห็นได้ชัด แต่ว่าคุณชาญไม่เคยบอกให้แม่รู้เพราะกลัวว่าแม่ จะกลุ้มใจ พอคุณชาญเอายาให้แม่แม่ก็ร้องไห้ แล้วก็กอดคุณชาญไว้ในอ้อมแขน คุณชาญบอกว่ามีความอบอุ่นใจมากในครั้งนั้นไม่มีวันจะลืมความรักของแม่ได้ แม่เป็นที่พึ่ง แม่เป็นพระผู้ประเสริฐของลูก ต่อมาอีกไม่นานแม่ก็หายป่วย มีครูมาหาแม่ ชื่อครูทวิน แล้วก็บอกให้คุณชาญไปเป็นลูกจ้างเลี้ยงควาย เขาบอกว่าจะให้เลี้ยงควายอย่างเดียว แต่แม่ก็ไม่ให้ไปเพราะว่ากลัวคุณชาญจะลำบากยิ่งกว่าอยู่กับแม่ แต่คุณชาญคิดว่าลำบากยังไงก็ทนได้เลี้ยงควายอย่างเดียวคงไม่ลำบาก ก็เลยตกลงไปกับครูทวิน ที่แรกๆเนี่ยเขาก็ให้เลี้ยงควายอย่างเดียวพอนานไปเขาก็ให้ไปตักน้ำวันละ10 หาบ แล้วก็ซักผ้าก่อนจะไปเลี้ยงควาย ก็ทำอยู่อย่างเนี้ยตลอดมา คุณชาญบอกว่าไม่อายเลยบางครั้งยังเคยต้องซักกางเกงในให้กับลูกสาวเขาเลย เพราะว่าเช้ามาลูกของเขาก็ไปเรียน วันแรกที่ต้องทำเนี่ยถึงก็ร้องไห้เลยเพราะว่าไม่เคยซักกางเกงในให้ใคร แต่ก็ต้องจำใจทำเพราะว่าตอนนั้น เอาข้าวซึ่งเป็นค่าจ้าง ไปให้แม่ครั้งหนึ่งแล้ว เวลาจะกินข้าว ก็กินทีหลังเขา แล้วเป็นเดือนเลยครับที่คุณชาญกินข้าวไม่ได้คิดถึงแต่แม่ ก็คิดแต่ว่าเราได้กินแต่ของดีๆแล้วแม่จะกินกับอะไร บางครั้งนี่กินข้าวกับน้ำตาเลย กางเกงคุณชาญก็ปะหน้าปะหลังจะซื้อใหม่ก็เสียดายเงิน ทำงานกับเขาก็ถูกนายจ้างดุด่าเป็นประจำเพราะว่าทำไม่ถูกใจเขาก็ด่าแบบเสียเสียหายหายหยาบหยาบคายคาย บางครั้งก็คิดน้อยใจตัวเองที่เกิดมาอาภัพอับจน แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงได้ในเมื่อเลือกเกิดไม่ได้ก็คิดอยู่อย่างเดียวว่า จะทำงานเพื่อแม่แล้วก็เพื่อความอยู่รอดของตัวเอง พออยู่ได้ประมาณ5 เดือน คุณชาญก็ลากลับบ้านไปหาแม่เขาก็ไม่ว่าอะไรหมายถึงครูนะ พอไปถึงบ้านแม่เห็นหน้าก็ร้องไห้อีกกอดลูกไว้ในอ้อมอกแล้วก็ถามถึงทุกข์สุขว่าเป็นยังไงลำบากหรือเปล่า แต่ว่า คุณชาญไม่อยากให้แม่เสียใจ ก็โกหกแม่ด้วยความขื่นขมใจว่าไม่ลำบากหรอกผมสบายดีทุกอย่างนะแม่ ทั้งที่ตัวเองไม่เคยมีความสุขเลยแม้แต่นิดเดียว เวลาคุณชาญเห็นครอบครัวคนอื่นเขาอยู่กันพร้อมหน้าพ่อแม่ลูกอย่างมีความสุขก็นึกถึงตัวเองว่า ขาดพ่อและก็ยังต้องห่างแม่อีก ขาดความอบอุ่นตลอดมาแล้วทุกวันที่ผ่านมาจิตใจก็มีแต่ความทุกข์ทรมาน ทางด้านศาสนาไม่เคยรู้บวชก็ไม่ได้บวช คุณชาญก็คิดว่าในโลกนี้คงไม่มีใครเหมือนกับแกนะ เสร็จแล้วชีวิตแกผกผันเปลี่ยนแปลงเลวร้ายไปกว่าเก่า ต้องพลัดพรากจากแม่มาแล้วก็ยังต้องเข้าไปอยู่ในสถานจองจำทั้งที่ ไม่ได้ทำอะไรกับเขาเลย ไปซื้อของเห็นแก่ของถูก เพราะสตังก็น้อย ปรากฏว่าของที่ซื้อมามันเป็นของโจรเขารับซื้อของโจรไว้ นะเลยโดนข้อหารับซื้อของโจรอีกอย่าง7 ปีแล้ว ยังไม่ได้เห็นหน้าแม่เลยเพิ่งได้รับจดหมายจากแม่ว่าแม่น่ะคิดถึงลูกเสมอ แต่แม่มาไม่ได้เพราะ แม่ไม่มีเงิน พอคุณชาญได้รับจดหมายจากแม่ ดีใจไม่เคยตำหนิหรอกที่แม่ไม่ได้มาเยี่ยม เพราะรู้ว่าสภาพทางบ้านเป็นยังไง ก็ได้แต่เอาจดหมายของแม่วางไว้ที่หัวนอนกราบไหว้ทุกวัน ต่อมาทางเรือนจำเขามีการรับสมัครเรียนหนังสือก็ได้เรียนเขียนอ่านออกกับเขา แล้วก็มีโอกาสเล่าเรื่อง ชีวิตตัวเองให้ คนอื่นฟัง ให้คนอื่นได้อ่านได้รู้ ต่อมาก็มีการสมัครนั่งสมาธิอีก ก็สมัครกับเขา แล้วสิ่งที่คุณชาญไม่คิดมาก่อนก็ได้เกิดขึ้นกับแก แกได้พึ่งพระธรรมคำสอนจากพระพุทธศาสนานี่แหละ ตั้งจิตภาวนาถึงได้รู้ว่ามันมีแต่ความสุขจิตใจเบิกบานจิตใจผ่องใสจิตมีแต่ความเมตตา ไม่โกรธไม่เคืองจิตใจไม่ฟุ้งซ่านเรื่องที่เคยกังวลก็หายไปอย่างไม่น่าเชื่อเลย คุณชาญบอกว่าทุกวันนี้ได้พระพุทธศาสนานี่เองที่หล่อหลอม จิตใจแล้วก็รู้ว่าความทุกข์อยู่ที่ไหนความสุขอยู่ที่ไหน มันก็อยู่ที่ใจของเรานี่แหละนะแกก็บอกว่าจะทำให้ถึงที่สุดเพราะว่าคนเราเกิดมาก็อยากมีความสุขด้วยกันทั้งนั้น แต่ขอให้รู้จักใช้มันก็ไม่มีผลเสียอะไร ยังบอกมาด้วยว่า ถ้าหากว่าใครมีทุกข์เวลาหาทางออกไม่ได้เนี่ยลองนั่งสมาธิดู เพราะว่าทำให้เราหายทุกข์ได้จริงๆ แล้วคุณชาญก็ได้กับตัวของตัวเองมาแล้วบอกว่าทางนี้แหละที่ดีที่สุดของชีวิต สุดท้ายยังเขียนมาบอกว่า ถ้าอาจารย์จะเล่า ให้ ผู้ฟังฟังเนี่ยนะ อาจารย์บอกเขาด้วยนะ ว่าให้ทำความดีไว้เยอะๆเมื่อเราตายไปจะไปอย่างมีความสุข แล้วจะเกิดใหม่ก็จะได้ไม่ไปเกิดในที่ที่ต้องทุกข์ทรมานเหมือนอย่างผม ที่เป็นอยู่เมื่อก่อนนี้ นะครับนั่นก็คือ เรื่องที่มาจากจดหมาย ฉบับเล็กๆของคุณชาญ เดี๋ยวพักสักครู่ครับ ป้าใดเนี่ยแกเป็นคนจังหวัดสุรินทร์ แกยึดอาชีพทำนาปลูกข้าวให้คนได้อิ่มหมีพีมันมา20 กว่าปีแล้ว แต่อาชีพนี้ก็ไม่ได้ทำให้ป้าใดมีความเป็นอยู่ดีขึ้นเลย แกไม่รู้จักคำว่าอีสานเขียวรู้แต่ว่านาแห้งฝนแล้งลงแล้งลงทุกปี ซ้ำร้ายสามีของแกก็ป่วยหนักเป็นอัมพาต ป้าใดทำงานหนักมากขึ้นแล้วก็ถึงก็ต้องขายที่ดินผืนสุดท้ายเพื่อเป็นค่ารักษาพยาบาลสามี แต่ความยากจนก็ยังไม่ปราณีในที่สุดเมื่อสูญสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต ป้าใดก็คิดอย่างคนอีสานหลายล้านคนนั่นก็คือ เข้ามาเผชิญชะตากรรมในกรุงเทพ เมื่อรถบขส.เข้าเทียบสถานีปลายทางที่ตลาดหมอชิด ป้าใดก็ลงจากรถด้วยความรู้สึกของคนไร้ญาติขาดมิตร ในเมืองใหญ่แห่งนี้ผู้คนมากมายเยอะแยะแต่ต่างคนต่างไม่รู้จักกัน เงินทองมีนิดเดียวที่ป้าใดรวบรวมมาได้ก็กำลังร่อยหรอลงทุกขณะ ป้าใดจะต้องรีบหางานทำให้เร็วที่สุดแต่แกก็แก่เกินกว่าที่บรรดานายหน้าจัดหางานเขาจะสนใจ คืนนั้นป้าใดยังคงเดินเตร่อยู่ที่ตลาดหมอชิดทั้งเหนื่อยทั้งหิว ความเหงาความหวาดหวั่นก็เริ่มเกาะกุมหัวใจทุกขณะจิต กรุงเทพเนี่ยไม่ได้มีงานมากมายให้ทำอย่างที่คิดตอนที่อยู่บ้านซะแล้ว ตกดึกสิ่งที่แกจะทำได้ในยามนั้นก็คือนอนมันซะที่ท่ารถนั่นแหละ แล้วในไม่กี่วันต่อมาที่หมอชิดนี่เอง ป้าใดแกก็ได้สามีคนใหม่ชื่อลุงสำเริง หากเป็นนิยายรักทั่วๆไปก็คงบอกได้ว่าโชคชะตา ชักพานำให้ทั้งสองคนได้มาพบพันกันที่นี่เป็นบุพเพสันนิวาส แต่ในความเป็นจริงความจนต่างหากที่ทำให้คนทั้งคู่มาร่วมชีวิตเพื่อต่อสู้ความยากจนด้วยกัน ลุงสำเริงอายุ54ปีเป็นชาวจังหวัดอ่างทอง ย้อนหลังกลับไปเมื่อ20ปีที่แล้วลุงสำเริงก็เป็นชาวนาเหมือนกันแต่ว่าไม่มีที่ดินเป็นของตัวเอง ต้องรับจ้างคนอื่นเขาขุดดินเกี่ยวข้าว แต่ว่าดูเหมือนยิ่งทำงานก็ยิ่งจนลงจนลงก็ตัดสินใจเข้ามาหางานทำในกรุงเทพ ได้งานเป็นกรรมกรค่าแรงวันหนึ่ง19 บาท แกก็ยึดอาชีพกรรมกรเรื่อยมาจนได้ค่าแรงวันละ60 บาท แต่ว่าค่าแรงขนาดนี้มันเดินสวนทางกับเรี่ยวแรงของแกที่ลดลงเรื่อยๆเมื่อย่างเข้าสู่วัยชรา จนในที่สุดลุงสำเริงก็ต้องออกจากงาน จากนั้นลุงสำเริงก็ยึดอาชีพเก็บเศษสิ่งของจากกองขยะมาขาย เช่าบ้านอยู่บนที่ดินของการรถไฟแต่ว่าอยู่ได้ไม่นานก็โดนไล่ที่ มีหนำซ้ำเมียที่อยู่กินกันมานานก็สิ้นบุญลงอีก ทีนี้ก็ ไม่มีทั้งบ้านไม่มีทั้งที่อยู่อาศัยเงินทองก็ร่อยหรอลงเรื่อยๆไม่เพียงพอต่อการเช่าบ้านแกก็เลยต้องร่อนเร่พเนจรไปโดยไม่มีจุดหมายแน่นอนค่ำไหนก็นอนนั่น จนในที่สุดก็มาปักหลักนอนอยู่ข้างถนนบริเวณหลังสวนจตุจักร รถสามล้อถีบรู้สึกจะเป็นทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดของลุงสำเริง แกจะถีบรถไปเก็บขยะตามที่ต่างๆแถวลาดพร้าวหมอชิดมหาวิทยาลัยเกษตรแล้วก็นำไปขายอย่างร้านรับซื้อเศษเหล็กแถวแถวลาดพร้าว รายได้ของแกไม่แน่นอนวันไหนฝนตกก็เก็บของไม่ได้ แต่ว่าส่วนใหญ่จะมีรายได้อยู่ก็ประมาณวันหนึ่ง 40-50 บาท สมัยก่อนแกอาจจะหาเงินได้เยอะกว่านี้แต่ปัจจุบัน มีคนมาทำอาชีพนี้เยอะรายได้ของแกก็ลดลงลดลง เสร็จแล้วตั้งแต่ ที่ป้าใดพบลุงสำเริงที่หมอชิดก็เป็นเวลาเกือบปีเองแล้วนะก็มาอยู่ด้วยกันหลังสวนจตุจักรมีคลองเล็กๆกลางกั้น อีกฝั่งก็เป็นสนามกอล์ฟสีเขียวขจีดูร่มรื่นป้าใดเล่าว่าบางทีพวกฝั่งโน้นเขาตีกอล์ฟข้ามมาฝั่งนี้ พอเขามาหาลูกกอล์ฟแล้วก็ไม่เจอเขาก็หาว่าแกขโมยลูกกอล์ฟ รวยแล้วยัง นิสัยไม่ดีชอบใส่ร้ายป้ายสีป้าใดแกระบายความแค้น ฉันจนยังไงฉันไม่เคยขโมยของเขากินหรอก มีแต่ถูกคนอื่นเขารังแกอยู่เรื่อย ที่บริเวณริมถนนหลังสวนจตุจักรนี่เองที่ป้าใดใช้เป็นบ้านชั่วคราว แต่จะเรียกว่าบ้านก็ไม่ใช่เพราะมันไม่มีสิ่งก่อสร้างอะไรเลยแม้แต่เศษไม้ทำเป็นเพิงเล็กๆมีเพียงกองของใช้ซอมซ่อที่ประกอบด้วยเตาหม้อหุงข้าว จานเก่าๆถังน้ำขันน้ำ ถุงใส่เสื้อผ้า 2-3 ชุดมุ้งหมอนแล้วก็ฟูกเก่าๆที่เก็บได้จากกองขยะ พวกเจ้าหน้าที่การรถไฟที่เป็นเจ้าของที่เขาไม่ให้สร้างอะไร ถ้าสร้างเขาก็มาไล่ เคยถูกไล่ไปแล้วทีนึงก็เร่ร่อนไปตามที่ต่างๆ ถีบรถไปที่ไหนก็นอนที่นั่น แต่ ไปได้ไม่นานก็ต้องกลับมาอยู่ที่นี่อีกเพราะไม่รู้จะไปอยู่ไหนชาวบ้านก็เงินไม่พอ แค่อาหารก็ไม่มีจะกินอยู่แล้ว พอตกกลางคืนสองสามีภรรยาคู่นี้ก็จะกางมุ้งนอนอยู่ข้างถนนนั่นแหละ คืนไหนฝนตกก็หนีไปนอนใต้สะพานลอยลาดพร้าว น้ำอาบก็อาบในคลอง หุงหาอาหารก็ทำข้างคลอง ป้าใดเล่าให้ฟังว่าวันไหนวันพระนี่ก็มักจะเป็นวันพิเศษ วันพระป้ากับตาเริงจะไปขอข้าวที่วัด หลวงพ่อก็ให้ของที่เหลือจากที่ท่านฉันแล้ว กับข้าวเยอะ แกงไก่แกงปลาดุกปลาเค็มไข่เค็ม ป้าไม่ได้กินของดีๆแบบนี้มานานแล้ว ไอ้ด่างไอ้โจ้มันก็มีของดีๆกินด้วยนะ แต่ว่าเสียดายที่ไอ้โจ้มันตายไปแล้ว ไอ้โจ้นั่นหมายถึงหมาของแกนั่นแหละ ป้าใดบอกว่า ไอ้โจ้เนี่ยเป็นหมาจรจัดที่อยู่ที่นี่มาก่อนก่อนที่แกจะมาอยู่ด้วย มันก็เลยเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวแก แล้วแกก็แบ่งปันเศษอาหารให้มันเป็นประจำส่วนเจ้าด่างนะเป็นเพื่อนรักเจ้าโจ้ที่ติดสอยห้อยตามกันมา คืนนั้นเสียงหมาเห่าดังขรมไปหมดพอแกตื่นขึ้นมาปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เทศบาลมาจับเจ้าโจ้ใส่รถไปแล้ว ไอ้ด่างหนีไปได้ทัน รุ่งเช้าด้วยความรักที่มีต่อมันเนี่ยป้าใดก็เลยไปตามหาเจ้าโจ้ที่เทศบาล ทางเจ้าหน้าที่ก็ยืนยันว่ามันเป็นหมาจรจัดไม่มีเจ้าของถ้าจะไถ่ตัวคืนก็ต้องเสียค่าปรับ ป้าใดแกไม่มีเงินพอจะถ่ายถอนมันลำพังตัวเองวันๆยังไม่รู้จะเอาอะไรกิน ก็เลยหมดปัญญาที่จะช่วยชีวิตมันได้ เจ้าโจ้ก็เลยถูกมนุษย์พิพากษาประหารชีวิตไปในที่สุด อย่าไปพูดถึงมันเลยคนจนอย่างป้านะใครจะมาสนใจ หมาตัวหนึ่งมันมีค่ามากสำหรับป้า มันเป็นหมาข้างถนนนะมันถึงต้องตาย ป้าเองก็ หมาข้างถนนเหมือนกัน วันหนึ่งป้าคงจะตายเหมือนกับหมาข้างถนนอย่างมันนั่นแหละ หลายอาทิตย์ต่อมา ปรากฏว่า ลุงสำเริงป้าใด ไปจาก สวนจตุจักรแล้ว ไม่มีเจ้าด่างแล้วก็ร่องรอยของสิ่งใดอยู่เลยครอบครัวนี้จากไปแล้วในฐานะประชาชนข้างถนนผู้ไม่มีสิทธิ์เป็นเจ้าของแผ่นดินที่ไหนทั้งนั้นได้นานเกินควร ครอบครัวนี้คงร่อนเร่พเนจรค่ำไหนนอนนั่นสักแห่งใดแห่งหนึ่งในเมืองหลวงแห่งนี้ ตราบใดที่ลมหายใจ ยังไม่สิ้น แล้วในเวลาเดียวกัน ฝั่งตรงข้ามสวนจตุจักรนักตีกอล์ฟบางคนเขาก็กำลังพูดถึงความสำเร็จของการเป็นนายหน้าขายที่ดินมูลค่าหลายร้อยล้านในเมืองหลวง แล้วก็ที่ห้องคอนเวนชั่นฮอลล์แห่งหนึ่งของโรงแรม5ดาว นักลงทุนก็กำลังเลี้ยงฉลองความสำเร็จในการขายห้องพักคอนโดมิเนียมมูลค่า หลายพันล้านบาท ท่านผู้ฟังอยู่ในกรุงเทพเหมือนกัน แต่ ชีวิต ผิดกันเหมือนฟ้ากับดินเคยมีคนถามป้าไดว่าทำไมป้าไดชอบนอนตอนไม่มีงานทำเดี๋ยวก็นอนกลางวันก็นอน ป้าไดบอกว่าคนจนๆอย่างป้านะชอบนอน เวลานอนนะป้าไม่อยากจะตื่นขึ้นมาดูโลก อยากจะอยู่ในความฝันเพราะในความฝันป้ามีความสุข ป้ามีบ้าน แต่ในชีวิตจริงป้าไม่มีบ้าน คนจนอย่างป้าไม่มีที่ซุกหัวนอนนอกจากตามข้างถนน บางทีลุงกับป้า ก็นอนตรงที่คนเขาเดินผ่านไปผ่านมากันให้ขวักไขว่ไปหมด แต่ว่า คนจนน่ะไม่มีสิทธิ์เจ็บปวดละยังไม่มีสิทธิ์อับอายด้วย ถ้าหากว่าอายเนี่ย ก็ไม่มีที่ไหนในโลก ที่จะเป็นที่นอนของเรา ครับ นั่นก็คือ ชีวิต อีกชีวิตหนึ่งที่เร่ร่อนสัญจรอยู่ในกรุงเทพทุกวันนี้ ไม่มี คำไหนที่จะ พูดได้ดีไปกว่าคำว่ากัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมครับ อันสัตว์โลกโศกสุขทุกกระหน่ำ เป็นเพราะกรรมบ่งชี้ใช่ผีสางวิญญาณเป็นเช่นพืชไม่จืดจางตัณหายางเหนียวรัดคอยมัดพัน ดีและชั่วสูงต่ำเพราะกรรมสร้างจึงแตกต่างเที่ยงแท้ไม่แปรผัน โง่ฉลาดปราดพาลก็ปานกันกรรมเท่านั้นชี้เช่นให้เป็นไป สวัสดีครับ